สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับก็จะมาอัปเดตกิจกรรมทุกวันศุกร์กันนะครับก็อย่าไปดูกันเลยนะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้ชมคลิปอื่นกันนี้ผ่าน playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้ครับอีกช่องนึงคือการกด Super Thanks ขอบคุณครับใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดให้ช่องได้เช่นกันหรือถ้าไม่สะดวกก็สามารถกดไลค์กันมาเยอะกดคอมเมนต์พูดคุยกันมาเยอะนะครับเพื่อให้คลิปวิดีโอของช่องเราเนี่ยคนอื่นเนี่ยมากขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยกันอย่างรวดเร็วนะครับผมก็ login ก่อนเลยนะครับอันดับแรก อ่ะกิจกรรมครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แลกแสงก่อนแล้วกันนะแลกแสงวันนี้มีอะไร มีลิงไฟครับสองตัวเลยนะครับเป็นลิงไฟร่างพิเศษกับลิงไฟปกตินะ แล้วก็มีชาเวอร์สมีนิมเฟีย วอลเคเนียน เครดิโอฮูป้าสองร่างเลยนะครับผม แล้วก็มีเจเนเซกนะครับมีเมโลเอต้าด้วยนะครับทั้งสองร่างเลยมีวิตตินี่ครับร่างแฟดด้วยนะแล้วก็นี่ครับโอ้มีตัว อ่าแลนโดลัสนะครับผมทั้งสองร่างเลยนะครับผม มีทันเดลัสด้วยแล้วก็มีทอร์นาดัสด้วยแล้วก็จะมี วิลิซิออนเทราคิออนเฮ้ย อ๋อการ์ดอนใต้ดินโอ้โหแล้วก็ยังไม่มีเขาเรียกว่านะก็ยังไม่มีอ่าลิซาดอน เหมือนเดิมนะครับผมอ่ะโอเคถัดไปดีกว่านะครับ มาเริ่มกันที่กิจกรรมอ่าสุ่มกาชานะครับการันตีเทพกันสุ่มสิบครั้งวันนี้เป็นเซเลบีโอ้โหเซเลบีเข้านะฮะผมบอกกันเลยว่าเซเลบีนี่สุดยอดตัวเทพเลยนะฮะสำหรับใครที่อยากได้เซเลบีก็มาสุ่มตัวนี้ได้นะครับแค่แปดรอบเองนะครับก็ใช้เพชรแปดรอบประมาณ สองหมื่น นะก็ได้รับเซเลบีไปนะครับผมรางวัลใช้เพชรเป็น disc skill ทองนะฮะ disc skill สีทองนะครับแบบสุ่มนะทั้งหมดเจ็ดชิ้นนะครับผมเจ็ดชิ้นเป็นสีทองเลยนะได้อ่าระดับกรอบทองเลเวลสี่แน่นอนนะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับอันนี้คือกิจกรรมสุ่มเทพ ถัดไปนะฮะเราไปดูกันที่ถุงรางวัลนะฮะอ่าถุงรางวัลจะเป็นบริเวณนะจะมีบริเวณเข้ามานะครับก็มันจะมีอยู่สองส่วนนะฮะ มันจะมีอันนี้จะเป็นเศษอัปเกรดนะครับส่วนนี้จะเป็นตัวอ่าอัพ บริเวณอันนี้ไว้อัพนะฮะอันนี้ไว้อัพอันนี้ไว้ปลดนะไม่เหมือนกันนะอันซ้าย ไว้อัพอันขวาไว้ปลดนะก็จะมีพวกอ่า ตัดกาลเวลานะครับมีหลาดเคลื่อนที่แล้วก็แสงเร็วลายนะสำหรับใครที่อยากจะทำ อ่า บริเวณก็ทำได้แล้วก็มีบัตร อี เอ็กซ์ พี ระดับสูงแล้วก็มีอ่า พลังกายนะครับผมแลกได้นะครับผมตรงนี้โอเคเรามาดูวงล้อกิจกรรมนะฮะ ในส่วนของล้อกิจกรรมครับก็เป็นอ่าราชาแห่ง Tower Crystal นะครับเป็นร่าง Resonance นะเป็น entei ผีนั่นเองนะครับผมอ่ะ ถัดไปนะฮะแสดงว่า entei ผีมาให้แลกแล้วเนี่ยนะครับผมก็มีกิจกรรมปลาทองด้วยอันนี้สำหรับสายเติมเนาะ แล้วก็มีเติมเงินเรื่องรางวัลนะครับ เป็นอาซิอุสผู้กำเนิดนะครับเป็นร่าง master นะเป็นสติกเกอร์นะครับก็เริ่มกันที่ สามพันห้าร้อย เพชรนะรางวัล A ก็เป็นสติกเกอร์ master นะครับอาซิอุสกำเนิดครับรางวัล B เนี่ยจะเป็นหนังสือกาดอนนะฮะ เจ็ดพัน เพชรเนี่ยนะครับรางวัล A เนี่ยจะเป็นสติกเกอร์ master ของอาซิอุสนะครับสิบสองชิ้นนะครับรางวัล B เนี่ยจะเป็นอ่า คูปองชุดแฟชั่นนะครับผมแล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชรเนี่ยรางวัล A เนี่ยจะเป็นอ่ารูปภาพนะ รางวัล B เนี่ยจะเป็นอ่าบัตรแลกนะครับลีออนนะครับผมแล้วก็ สามหมื่น นะฮะก็เป็นพวกบัตรแลกต่างๆบัตรแลกแฟชั่นคาริโอบัตรแลกอ่าอารันอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองมาดูได้ตรงนี้นะครับสำหรับสายเติมนะ โอเคถัดไปนะครับผมก็จะเป็นกองทุนกองทุนก็จะเป็นอ่าดาโอ master นะเป็นสติกเกอร์นะครับผมตรงนี้ นะครับ อ่ะต่อมานะครับผมก็ reset นิสัยเช่นเคยนะครับทุกวันศุกร์ก็จะมีกิจกรรม reset นิสัยนะสำหรับใครที่อยากได้โปเกมอนนิสัยดีๆก็มาลองรีตรงนี้ได้มีอุปกรณ์ reset กับตัวใช้เพชรนะครับแล้วแต่เลยสะดวกตรงไหนก็ สามารถที่จะ ทำการ reset ได้เลยนะครับแล้วก็ฟื้นฟูทรัพยากรเหมือนเดิมนะอันนี้ไม่พูดถึงแล้วกันไปฟื้นฟูซะมีเพชรอยากได้ของอะไรก็มาฟื้นฟูโดยการใช้เพชรนั่นเองอ่ะเรามาดูกิจกรรมปาฏิหาริย์กันนะฮะกิจกรรมปาฏิหาริย์ครับก็จะเป็นคิวนะครับในส่วนของ อ่า ดาวโอนะครับอันนี้คือประจำ เดือนหนึ่งเลยนะฮะมีดาวโอนะครับห้าร้อยหนังสือฟักทองแล้วก็อาชุดผู้กำเนิดนะครับผมแล้วก็นี่ครับ เป็นปั๊มไดนาแม็กนะฮะของเซเลบีนะครับ แล้วก็มีเซเลบีร่าง master ด้วยนะครับผมเซเลบีร่าง master เนี่ยใช้แค่เศษเองนะกับเพชรนะครับผมเศษชิปกับเพชรเองนะครับผมเพราะฉะนั้น อ่าใครที่อยากจะทำเซเลบี master เนี่ยถือว่าคุ้มค่านะครับไม่ต้องใช้หนังสือกราดอนนะแล้วก็มีนกวายนะครับ เป็นร่างสองร่างเลยถ้าเป็นร่างมีทั้งร่าง Resonance นะครับร่าง Resonance เนี่ยใช้หนังสือกราดอนเนาะส่วนอ่าร่าง master เนี่ยนะครับใช้เป็นอ่าเศษชิปทั่วไป ห้าพัน เองนะครับไม่ต้องใช้หนังสือนะ แล้วก็จะมีตัวทอร์นาดัสร่างสัตว์นะครับก็อ่าสติกเกอร์ master ครับก็ใช้เศษชิปเองนะครับคือใช้เศษชิปเยอะมากนะครับผมแล้วก็ตัว Dynamax เนี่ยจะใช้เป็นหนังสือกราดอนนะครับแล้วก็นี่ครับ ห้าพัน เศษชิปครับแลกเทพเป็นนาริสมิลาดเข้าแล้วนะ แล้วก็มีร่าง master ของมันด้วยใช้หนังสือกราดอนนะครับเขาก็จะมาพร้อมกับเอนเต้ผีนะครับเขามาคู่กันนะฮะแล้วก็มีร่าง master ของเอนเต้ผีด้วยใช้หนังสือกราดอนนะ ก็ร่าง Resonance อยู่ในวงล้อเนาะแล้วก็มีเคนทารอสร่างพิเศษนะครับผม แล้วก็มีคอสกิลสีทองนะครับอันนี้เป็นเลือด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใช้สามร้อยห้าสิบเศษเองนะครับแล้วก็มี item อัพพวกริบบิ้นนะฮะ ต่างๆนะครับแล้วก็มีพวกบริเวณต่างๆนะครับผม รวมไปถึงอ่า ตราด้วยนะครับผม ก็มีทุกตราเลยนะ มีทุกตราเลย แล้วก็ มีแลกเศษชิปทั่วไปได้นะครับไบแม็กซ์นะครับผม อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เอาฟักทองมาแลกหนังสือกราดอนนะครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ชิ้น สิบ ชิ้น หนึ่งร้อย หนึ่งพัน ชิ้นนะแล้วก็นี่ครับ ตั๋วอุปกรณ์ตรงนี้ครับที่เป็นชุดแลกแฟชั่นนะที่เราเติมเงินเมื่อกี้ก็มาแลกเป็นบัตรสวิตแลกกันไปแลกกันมาได้เนาะตรงนี้ แล้วก็แถวล่างเนี่ยก็เอามาแลกเป็นตุ๊กตาได้นะครับผม นี่ครับแล้วก็เอามาแลกเป็นหนังสือกราดอนได้นะครับไอชุดแฟร์ทั้งเนี้ยที่เติม สามหมื่น เพชรเนี่ยมาแลกเป็นหนังสือกราดอนได้พันหนึ่งนะครับผมตรงนี้นะครับผม ก็ต้องเติมก่อนถึงจะแลกได้แหละนะครับ ประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเคสรุปแล้วเทพเข้าเนี่ยนะครับก็จะมี อ่า อาซิอุสผู้กำเนิดนะครับห้าร้อยหนังสือกราดอนนะครับโฮโอดาวโอนะครับห้าร้อยนะฮะแล้วก็มีสติกเกอร์ร่างมาเตอร์หลายๆตัวเลยนะครับที่ในกิจกรรมสุ่มเทพนะ แล้วก็ เศษชิป ห้าพัน เนี่ยที่เข้าวันนี้สองตัวก็คือนาริมิลาดนะครับทำทีมความมืดนะกับเป็นเต้ผีนะครับทำทีมไฟหรือทำทีมผีก็ได้นะครับผมอ่ะโอเคนะผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ